สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรมานำเสนอสรรพคุณที่น่าพึงพอใจอีกอย่างหนึ่งของต้นป่าช้าเหงาหรือหนานเฉาเหว่ยนะคะ ที่ครูหนูเพียรกับพึ่งหูมากคือกันนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆนะคะ บอกว่าต้นหนานเฉาเหว่ยใบหนานเฉาเหว่ยเพิ่นสามารถแก้อาการคันได้นะคะ อาการคัน อาการร้อนบวม หรือว่าพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยหรือการแพ้นะคะ พอดีมือก่อนๆนี่ค่ะครูหนูเพียรก็ได้มีอาการที่ว่าจะต้องได้พิสูจน์สรรพคุณนี่ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม ปรากฏว่าได้ผลแบบหยุดชะงักทันทีนะคะ จะเอิ้นว่าน็อกโรคน็อกโรคเลยก็ได้นะคะ ก็เลยอยากมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ที่นี่เฮามาเบิ่งว่าใส่จังใดคะใส่ง่ายๆค่ะมื้อนั้นเนาะครูหนูเพียรก็เก็บมาสองใบอ่าสองใบนะคะ นี่ค่ะ มือมันปวดแสบปวดร้อนค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันแพ้น้ำยาล้างจานนะคะเออค่ะเฮาก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะสิเอายาหม่องมาทาบ่หรือสิเอาหยัง แต่ในความรู้สึกว่าจะต้องเอาอิหยังที่เย็นๆมาใส่นะคะ เป็นมีฤทธิ์เย็น คือหนานเฉาเหว่ยเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เย็น หมอแผนโบราณนี่เพิ่นจะเพิ่นจะบอกว่าหนานเฉาเหว่ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นที่สุดในบรรดาสมุนไพรฤทธิ์เย็นทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะเฮาก็เอาลูบๆไป ทั่วๆมือนะคะ ก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ที่เฮาได้รับพิษมันหลายปานใดนะคะเฮาอาจจะใส่สองใบสามใบก็ได้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทิ่มไว้ มันจะรู้สึกเย็นเลยค่ะท่านผู้ชม เย็นจ้วยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นคือคั้นน้ำยานางนี่ค่ะ ให้น้ำยาเพิ่นออกมา พอน้ำยาเพิ่นออกมานะคะเฮาคั้นต่อไปอีก จนในที่สุดก็จะมีฟองออกมาค่ะ เอาโปะทิ้งไว้ห้าถึงสิบนาทีหรือจนกว่าจะดีขึ้นนะคะ ตรงบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยหรือปัญหาอื่นๆนะคะที่เกิดขึ้น ข้อควรระวังก็คือ การใช้กับผิวหนัง ก็อาจจะเฮ็ดให้เกิดอาการแพ้ได้คือกันนะคะ อาจจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนก็ควรจะหยุดทันทีค่ะ โดยเฉพาะกับบริเวณที่บอบบาง อย่างเช่น เปลือกตา หรืออวัยวะที่บอบบางอื่นๆ ท่านผู้ชมก็สังเกตเบิงพิจารณาเบิงว่าคนคนนั้นใช้สมุนไพรชนิดนี้ได้บ่ เพราะว่าการตอบสนองของแต่ละคนก็บ่คือกัน เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ มีประโยชน์ก็มีโทษได้ค่ะ หลักการและเหตุผลของหนานเฉาเหว่ยที่เพิ่นสามารถแก้พิษต่างๆได้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าการรับพิษก็คือการเกิดความร้อนนะคะ มันคือรับไฟเข้ามานะคะท่านผู้ชม สิ่งที่จะดับไฟได้ก็คือความเย็นนะคะ หนานเฉาเหว่ยเป็นความเย็นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นน้ำมาดับไฟนั่นเองนะคะ ก็จะเฮ็ดให้อาการของเฮาที่ปวดแสบปวดร้อนจากพิษต่างๆ ดับลงได้ค่ะนะคะ มีองค์ความรู้อันนี้เอาไว้ค่ะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเฮาหรือโลกใบนี้มันจะอยู่ในสถานการณ์ใดต่อไป เกิดว่าไปหาหมอก็บ่ได้นะคะ มันเกิดวิกฤตอิหยังต่างๆในชีวิตล่ะ เฮามีต้นหนานเฉาเหว่ยอยู่ใกล้มือ ท่านผู้ชมก็อย่าลืม ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังบ่กดติดตามก็กดติดตามให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ การกดกระดิ่งจะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามครูหนูเพียรแล้ว แล้วก็ฟังคลิปครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ